ถ้ามีความสัมพันธ์แบบผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยจะติดโรคหรือเปล่าคะ
เรื่องความสัมพันธ์ของหญิงรักหญิงเนี่ยนะคะ ก็ชัญวลีก็เคย รวบรวมไว้นะคะ ว่าจะติดโรคหรือไม่ เนื่องจากพบว่า ปัญหาก็คือไม่ได้เป็นหญิงรักหญิงมาตลอด
อ๋อ
เป็นฝ่ายหนึ่งเป็นหญิงรักชายมาก่อนก็มี หรือขณะที่หญิงรักหญิงก็มีหญิงรักชายด้วย ดังนั้นถ้าหญิงรักหญิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โอกาสติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะไม่เยอะ ถ้าหญิงรักหญิงมาสดๆซิงๆมาทั้งคู่นะคะ แต่จริงๆถ้าผ่าน
ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งมานะคะ ฝ่ายหนึ่งมีหญิงรักชาย หรือว่านะคะ อีกฝ่ายหนึ่งมีโรค นะคะ ก็คือหญิงรักชายแล้วมีโรค อันนี้ก็โอกาสติดได้ ทีนี้ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ถ้าทั่วๆไปเนี่ยก็หญิงรักหญิงเนี่ยก็โอกาสติดน้อยลง ถ้าไม่ไม่รักชายนะคะ อีกอันนึงก็คือติดโรคของตนเองเลย นะคะ ก็คือใช้ ใช้อวัยวะเพศชายเทียมร่วมกัน
ค่ะ
อ๋อ ก็บอกว่าคนหนึ่งมีโรคติดเชื้อในช่องคลอด เช่นเป็นเชื้อโรคเชื้อรา อีกคนก็ติดไปด้วย ดังนั้นโอกาสติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะน้อยถ้าเป็นหญิงรักหญิงจริงๆนะคะ แล้วก็โอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นหญิงรักหญิงจริงๆ แต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาว่าเคยรักชายมาก่อน หรือขณะที่รักกันก็ยังมีรักชายด้วย ซึ่งโอกาสติดโรคก็จะติดกันทั้งหมดเลยค่ะ
รักคืออะไร